ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อคีโต ไดเอทช่วยลดไขมันจริงหรือเปล่า หลายปีที่ผ่านมาคีโต ไดเอทกลายเป็นกระแสยอดฮิตในกลุ่มคนอยากลดน้ำหนัก โดยเฉพาะคำโฆษณาอย่างลดไวใน 7 วัน หรือไม่ต้องออกกำลังกาย จนหลายคนแห่ลองแบบไม่ศึกษาข้อมูลให้ดี แต่คำถามก็คือคีโต ไดเอทช่วยลดไขมันได้จริงหรือไม่ และมันอันตรายแค่ไหนหากทำผิดวิธี วันนี้เราจะพาไปดูแบบเจาะลึก พร้อมเตือนภัยสุขภาพที่อาจคาดไม่ถึง และทางเลือกที่ดีกว่า ที่ไม่ต้องแลกสุขภาพเพื่อความผอม คีโต ไดเอทคืออะไร คีโต ไดเอทคือการกินอาหารแบบคาร์บต่ำไขมันสูง โดยลดปริมาณแป้งและน้ำตาลให้น้อยมาก จนร่างกายเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าคีโตซิส เมื่อไม่มีน้ำตาลให้ใช้เป็นพลังงาน ร่างกายจะหันไปเผาผลาญไขมันแทน และสร้างคีโตนมาใช้เป็นพลังงานแทนกลูโคส ลดไขมันได้จริงไหม ตอบแบบตรงไปตรงมาได้ผลในระยะสั้น หลายคนลดได้หลายกิโลกรัมใน 1-2 เดือนแรก เพราะน้ำหนักที่ลดไปส่วนใหญ่คือ น้ำในร่างกาย กล้ามเนื้อบางส่วน ไขมันบางส่วน แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเผาผลาญจะช้าลง และถ้ากลับไปกินปกติ น้ำหนักจะพุ่งกลับแรงยิ่งกว่าเดิม ความน่ากลัวของคีโตแบบสุดโต่ง เช่น กินหมู3ชั้นทุกมื้อ แล้วบอกว่าคีโตระวังหัวใจวายก่อนผอม การทำคีโตแบบสุดโต่ง เช่น ไม่แตะแป้งเลย กินไขมันสัตว์ล้วนๆ งดผักและผลไม้ อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรง เช่น คีโตฟลู อ่อนเพลีย เวียนหัว นอนไม่หลับเพราะร่างกายปรับตัวยังไม่ได้ ตับอักเสบ ตับต้องทำงานหนักเพื่อสลายไขมัน ไตเสื่อม ไตกรองของเสียจากการเผาผลาญโปรตีนมากเกินไป คอเลสเตอรอลสูงจัด เสี่ยงโรคหลอดเลือด หัวใจวายเฉียบพลัน กรณีรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะขาดเกลือแร่ที่จำเป็น ทำไมคนถึงติดคีโต เพราะเห็นผลเร็ว คิดว่าได้ผลดี ไม่ต้องออกกำลังกาย ดูเหมือนง่าย แชร์ต่อกันในโซเชียล กลายเป็นกระแส มีรูป before after ให้เห็น สร้างแรงจูงใจ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ผลเสียอาจสะสมจนแก้ไม่ทัน แล้วทำยังไงถึงจะลดไขมันแบบยั่งยืน ถ้าอยากลดไขมันจริงๆ โดยไม่เสี่ยงชีวิต ลองทำแบบนี้ ลดแป้งเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวขาว น้ำตาล ของทอด เพิ่มผักไฟเบอร์สูง เช่น บรอกโคลี แครอท ผักโขม เลือกไขมันดี เช่น อะโวคาโด ถั่ว น้ำมันมะกอก ขยับร่างกายวันละ 30 นาที นอนให้พอ ลดความเครียด คีโตไม่ใช่ทางลัด คีโตเหมาะกับคนบางกลุ่ม เช่น ผู้ป่วยเบาหวานที่แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่สำหรับคนทั่วไป การกินแบบสมดุลย่อมยั่งยืนกว่า สรุปสั้นๆ คีโตช่วยลดน้ำหนักได้เร็วในระยะสั้น แต่ถ้าทำผิดอาจเสี่ยงตับไตพัง คอเลสเตอรอลสูงจัด หัวใจวายเฉียบพลัน ไม่ใช่ทุกคนเหมาะกับคีโต วิธีที่ปลอดภัยและยั่งยืนคือ กินสมดุลและออกกำลังกาย แคปชั่น ภาษาง่ายๆ ช่วยแชร์ คีโตอาจผอมเร็ว แต่หัวใจคุณอาจหยุดเร็วด้วยนะ แชร์เตือนเพื่อนให้รู้ทันก่อนสายเกินไป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่องผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า บอกเพื่อนด้วยนะ